สวัสดีครับ ผมช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดวันนี้ผมจะเอากล้องบันทึกหน้าหลังมารีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่าเป็นกล้องที่ติดกับจอ Android นะครับ ที่เราขายอยู่ เทียบที่แล้วผมรีวิวเป็นกล้องหน้าตัวเดียวไปนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าและหลังแล้วก็ไปขึ้นที่จอนะ นี่นะครับกล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะ 2,500 พร้อมติดตั้งนะครับ แต่ว่าคุณต้องมีวิทยุ Android อยู่ในรถแล้วนะ นี่ เราแกะมาดูพร้อมกันผมยังไม่ได้เห็นเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงนะ อันนี้น่าจะเป็นกล้องหน้า อ๋อ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ย หน้าตาแบบเนี้ย 1080p แน่นอน ไม่ต้องสืบเลย เนี่ย มันจะเป็นเหมือนไอ้ตัว ไอ้ กล้องบันทึกรุ่น A10 ที่ผมชอบรีวิวให้ดูครับ เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็ อันนี้คือสาย AV นะ เขาเดินเขาปลายข้างนึงเป็นอันนี้ เป็นสายแบบนี้ 4 พิน แต่ปลายอีกข้างหนึ่งเขาจะมีสาย AV เขาจะมี2หัว เดี๋ยวผมแกะมาดูก่อน นะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อยากรู้เหมือนกัน เป็นอย่างนี้ ปลายข้างนี้ เข้ากับกล้อง มีสายกล้องถอยให้พร้อม นี่นะ เข้ากับกล้องนี้ นะ อันนี้คืออันนี้กล้องนะ ทีนี้ปลายสายอีกข้างหนึ่ง อันนี้เข้ากับหลังวิทยุ เข้ากับหลังวิทยุ Android เป็นกล้องถอย ส่วนอันเนี้ยมันน่าจะเข้ากับกล้อง เดี๋ยวขอดูกล้องหน่อยว่าเป็นยังไง กล้องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อ๋อ นี่เลย กล้องหน้าตาเป็นอย่างนี้ มีสายมาให้1คู่ โอเค ติดเข้าอย่างนี้ อันนี้ติดกาว ตัวกล้องเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ หัวที่เขาจะต่อกับกล้องหน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็เข้ากับอันนี้ เข้ากับตัวผู้ตรงนี้ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย อีกกล่องหนึ่งเขามีอะไร fitting คืออะไร หัวต่อสายไฟ <laughs> อีกเส้นหนึ่ง อันนี้เป็นตัวผู้ เข้ากับตัวเมียนี้ ส่วนอันเนี้ยเสียบหลังวิทยุ Android นะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งภาพขึ้นไป เดี๋ยวผมไปติดตั้งบนรถก่อน แล้วเดี๋ยว ตอนเราไปเล่นน่ะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูว่า ทำกันยังไงนะ โหลดแอปอะไรยังไงนะเขามีมาให้พร้อมอยู่ในกล้องเลย เตรียม ทั้งกล้องทั้งวิทยุเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีว่ามีปัญหาทางเทคนิคนิดนึง ก็เลยเอาวิทยุมาลองกันตรงนี้เลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้รถไม่อยู่นะครับ ตอนแรกว่าจะขึ้นไปเล่นบนรถแล้วรถไม่อยู่ แต่ตอนนี้ผมเตรียมกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องอยู่นี่นะ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะ เอาวางแล้วก็เดี๋ยวกล้องหน้าเราจะเห็นวิวออกข้างนอกนะครับ ส่วนกล้องถอยผมไว้ตรงนี้ กล้องถอยเราถ่ายกลับมาข้างหน้าเราอยู่ นะ เราจะได้เห็นชัดๆเลยว่ามันต่างกันแค่ไหน แล้วก็ความชัดของกล้องหลังอ่ะมันชัดแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการต่อสายก่อนนะครับ ตัวกล้องนะเขาจะมีอย่างที่เมื่อสักครู่เนี่ยผมให้ดู เขาจะมีสายมา2เส้นเห็นไหมมีตัวผู้กับตัวเมียเห็นไหม เนี่ยนะมีตัวผู้กับตัวเมียนะ แล้วปลายสายของกล้องหลังอ่ะ กล้องหลังก็จะมีปลายสาย2ชุด มีแจ็ค RCA ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวเมีย4พินนะครับ อันนี้เป็นตัวเมีย4พินนะ เสียบกับกล้องก่อน เอาตัวเมีย4พินเสียบกับกล้องก่อน เสียบฝั่งตัวผู้ RCA เนี่ย เสียบหลังวิทยุ ปลั๊กกล้องถอย ผมเตรียมไว้หมดแล้ว วิดีโออินเดี๋ยวนะ แงะดูหน่อย นี่อยู่นี่ อันนี้คือกล้องถอยนะ ส่วนสายสีแดงเส้นนี้เราเอาเข้ากับสัญญาณ เกียร์ถอยของเขาสำหรับอันนี้มันจะเป็นสีชมพูเขาเขียนอยู่คำว่า back เนี่ย แล้วก็ปลายสายที่เหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับ ของกล้องนะ เราใช้ เส้นที่เป็น USB นะครับ เข้า ฝั่งนี้จะเป็นตัวผู้ ข้างบนนี่เป็น5พิน ข้างล่างเป็น4พินแปลว่าไม่เหมือนกัน แล้วก็หัว USB เนี่ยเราเข้ากับ USB ตัวเมียของตัวจอนะครับ เสียบเข้าไป เรียบร้อย ตอนนี้ เขาจ่าย ไฟจ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วเห็นไหมกำลังติดตั้งอุปกรณ์ภายในก็คือเขาเจอกันแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูลงโปรแกรมนะ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ เขายังไม่รู้หรอกว่าเขาต้องทำอะไรตัวกล้องอ่ะเขายังไม่รู้ว่าเฮ้ยกูมีหน้าที่ทำอะไรนะ ตอนนี้เราจะต้องไปลงแอปพลิเคชันให้เขานะครับ ก็เข้าไปในนี้นะครับ ตัวจัดการไฟล์ นะครับ แล้วก็ไปที่เนี่ย USB 1 เห็นไหม มันจะมี USB 1 กับ USB 2 USB 2 ไม่มีของไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเราเสียบแต่ USB 1 นะครับเท่ากับว่าการติดตั้งเนี่ย เราจะเสีย USB ไป1ช่องนะ เพราะว่าเราจะต้องเสียบกับกล้อง1ช่อง จริงๆแล้วมันก็ใช้อยู่แค่อันเดียวเนาะไม่ได้ใช้เยอะหรอกใช้สับดึงเข้าดึงออกเอาก็ได้นะ อันนี้นะครับ Your Car DVR APK นะครับ เป็นไฟล์ลงโปรแกรมของ ฝั่ง Android นะครับ เป็น .apk อ่ะ เรากดเข้าไป โอเค นี่เห็นไหมคุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชัน อ่านให้เรียบร้อยนะครับ ยืนยัน โอเคติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสั่งเปิดเลยเพราะว่าผมอยากมาเล่นแล้ว เห็นไหมเป็นแอปกล้องบันทึกเห็นไหม เขาบอกว่าพบรุ่นใหม่ดาวน์โหลด APK ตอนนี้เครื่องมันออนไลน์อยู่อ่ะโหลดมาอยากได้รุ่นใหม่ด้วยอ่ะโหลดมา แปลว่ามันมีแอปพลิเคชันตัวใหม่มาให้ ที่มันเห็นเป็นครึ่งเนี่ยมันหน้าจอไอ้นี่นะ โอเคเขาบอกว่าไม่อนุญาตให้ติดตั้งแอปเราก็ต้องไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับแล้วเราก็เนี่ยอนุญาตจากแหล่งที่มาที่อื่นเพื่อที่จะติดตั้งนะ แล้วก็กดกลับมาแล้วเราก็กดติดตั้งใหม่ โอเคอ่ะเปิด นี่นะครับไม่ใช่อะไรนะตรงเนี้ยจอคอมพิวเตอร์นะผมหันหนีให้ ไม่เอาหันไปทางนู้นเลยดีกว่า หันไปดูอะไรฝั่งนู้นเลยดีกว่า หันเข้าในร้านให้อ่ะนั่งดูลูกหินกิ้งกัน นี่เขามีไอ้นี่ด้วยนะ ตัวจับเลนเห็นไหมเห็นไหม calibrate เห็นไหม calibrate เลนได้ด้วยเหมือนพวกกล้องบันทึกรุ่นใหม่ๆอ่ะที่เขาชอบมีเลนมาให้อ่ะทีนี้เราอยากรู้ว่ากล้องหลังเป็นยังไงอ่ะ นี่กดตัวนี้ใช่ไหม นี่กล้องหลังนี่เห็นไหมหลังยิงพี่ใช้คำว่าหลังยิงเห็นไหมกล้องหลังก็เป็นตัวนี้นี่ เห็นไหมตัวที่ผมชี้นี่เห็นไหม แต่ว่าไอ้ calibrate เลนเนี่ยผมว่ามันโคตรน่ารำคาญเลยอะ เอาออกได้ไหมอ่ะ นี่เอาออกรำคาญ เพราะว่าใช้แล้วเดี๋ยวมันก็เตือนมันก็เตือนอยู่งั้นอ่ะเห็นไหมอันนี้กล้องหลังนะดูความชัดของกล้องหลัง อันเนี้ยยิงหน้าผมเลยอ่ะสองตัวเลยเดี๋ยวผมลองให้ดู เดี๋ยวผมเอากล้องหน้าด้วยยิงหน้าผมด้วยอ่ะ โอเค โหมันจะเลียวไปไหนเนี่ยดูดิ <laughs> ชัดขนาดนี้ อ่ะกล้องหน้า เห็นไหม ความคมชัดอะไรเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันเลยนะแต่ว่านี้ออกฟ้าๆหน่อยเพราะว่ามันตัดแสงแสงมันเข้าจากตรงนี้เยอะ อ่ะผมสับกล้องหลังให้ดูอีกทีนะ เห็นไหม มุมต่างกัน ใช้ได้นะทีนี้ ออกจากแอปก่อน ตัวเขาอ่ะเป็นทั้งกล้องบันทึกแล้วแล้วก็เป็นกล้องถอยให้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะสั่งให้กล้องถอยมันติดนะให้แบบว่าเหมือนเราใส่เกียร์ถอยนะ นี่แล้วก็เอาสายไฟเนี่ยเส้นนี้มีไฟอยู่ เส้นนี้มีไฟอยู่เดี๋ยวเราไปแตะกันที่แบต ให้มันตัดเป็นกล้องหลังกล้องถอย เห็นไหมกล้องตัวนี้ก็ติดขึ้นมาเลยเห็นไหมเป็นกล้องถอยให้เราด้วยต่างหาก เนี่ยนะครับ ประมาณนี้แหละ สำหรับ ใครที่มีวิทยุ Android แล้วนะครับแล้วแบบว่า อยากจะได้อยากจะติดคือพูดง่ายๆอ่ะรถที่ออกมาใหม่ๆเลยอ่ะแล้วแบบว่ามาติดจอ Android อยากจะได้กล้องบันทึกด้วยแบบว่ายังไม่ติดกล้องบันทึกมาแล้วติดแบบนี้เลยนะจบในตัวเดียวเลยนี่แอปเขาตัวนี้ HD DVR เนี่ย แอปกล้อง คือตัวเขาอ่ะมีนี่ที่ นี่มันตัดนี่มันดูกล้องหลังอยู่ นี่กล้องหน้า ปืนใหญ่หน้าแหม แต่มันมืดว่ะ แสงมันย้อนแสงอยู่เมื่อกี้ เห็นป่ะมันก็คือแสงมันก็ดีจากข้างนอกอ่ะเนี่ย พอมันโฟกัสได้ปุ๊บมันก็โอเคเห็นป่ะ ตัวกล้องเขานะเขาจะมี นี่เขาจะมีรูใส่เมมอยู่อ่ะเดี๋ยวปวดตา กล้องนู้น นี่เขาจะมีรูใส่เมมอยู่นี้ เห็นนะเห็นไหมเห็นรูใส่เมมไหมเห็นนะ นี่ เพราะฉะนั้นตัวเขาอ่ะจะบันทึกด้วยตัวเขาเองเลยนะเพียงแค่เขามาอาศัยตัวจอเพื่อแสดงภาพอย่างเดียวไม่ใช่ว่ามันบันทึกอยู่ในเครื่องนะมันบันทึกอยู่ในตัวมันเอง โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะส่วนวิธีการติดตั้งเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปเพิ่มให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้แค่รีวิวของให้ดูเฉยๆว่าเขาทำงานอย่างนี้นะเนี่ย เขามีสัญลักษณ์อยู่ว่ามันไม่มีเมมนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีสัญลักษณ์อยู่ว่ามันไม่มีเมม เอางี้เดี๋ยวผมเอาเมมผมใส่ก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมมีแล้วเมมอ่ะเดี๋ยวเอากล้องถ่ายรูปให้หน่อย แล้วถอดเมมจากในกล้องถ่ายรูปออก ลองเราต้องลองให้สุด เดี๋ยวเราลองใส่เมมดูซิ นะ โอเคใส่เมมละเห็นไหม อันนี้ เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยเห็นไหมมันเป็นเม็ดบันทึกเป็นเม็ดบันทึกเสร็จแล้วมีไมค์ด้วยผมว่ามันบันทึกเสียงด้วยแหละ ไหนดูดิถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปได้ด้วยเห็นไหมลองกลับกล้องหลังถ่ายรูปดิ ถ่ายรูป แชะเห็นไหมร้านนี้คืออะไร หยุดบันทึกโอเคหยุดบันทึก อันนี้คืออะไร อันนี้คือนี่จอเล็ก จอเล็กได้ด้วย สอนจอ เผื่อไว้เวลาไอ้นี่ เวลาดูแผนที่แล้วอยากจะดูกล้องนะ ดูดิกล้องยืนอยู่ตรงไหนเนี่ยไหนยืนเข้ามาดิ เนี่ยเห็นลูกผมด้วยแปลว่ามุมกล้องมันกว้างนะตัวเนี้ย ได้อยู่ ดูย้อนหลังยังไงดูย้อนหลังยังไงกดบวก การเล่น นี่ กำลังโหลดอันนี้กล้องหลัง ไฟล์กล้องหลัง เนี่ยเห็นไหมที่มันเล่นเมื่อกี้เห็นไหมที่เราบันทึกอยู่นะ เป็น AVI ด้วย แล้วกล้องหน้าดูไงอันนี้ถ่ายอันนี้ภาพถ่าย อ๋อนี่ภาพถ่าย นี่ภาพถ่ายกล้องหน้า นี่ภาพถ่ายกล้องหลัง ใช่ป่ะไม่ใช่ <laughs> มั่วแล้วผมอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น ยิงภาพหลังภาพถ่าย2กดอันนี้ได้ไหมอันนี้เป็นวิดีโอ1อันนี้เป็นหน้า อันนี้เป็นตัวกล้องบันทึกกล้องหน้า เห็นไหม ผมว่าดีว่ะแม่งเราเอาไฟล์มันไปใช้ ทำคลิป YouTube ได้ด้วยนะเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมลองดึงออกมาดู อันนี้ไฟล์กล้องหน้าใช่ไหมถ่ายกล้องภาพถ่ายมีไหม นี่ภาพถ่ายของกล้องหน้า ถ่ายไป2ทีเมื่อกี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ ง่ายสำหรับเรา ใช่ไหมแทนที่เราจะดูกล้องนี้แล้วกันดูกล้องเดี๋ยวผมจะตัดอันนี้แล้วกัน ไหนขอกล้องหน้าหน่อยกล้องหน้าหน่อยเดี๋ยวเราคุยผ่านกล้องนี้เลย ก็ถ้า เอาง่ายใช้งานได้นะครับก็คือไอ้ตัวนี้แหละตอบโจทย์เลยเพราะว่า ตัวกล้องมันจะติดอยู่ที่รถ ภาพมันจะแสดงที่จอแบบนี้ แบบนี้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  ภาพมันจะแสดงที่จอ เราไม่ต้องมานั่งคอยกดดูย้อนหลังมานั่งตั้งกล้องเราเล่นมันที่วิทยุเลยทีเดียวจบ ก็โอเคครับผมว่าคุ้มราคาดี ได้กล้องบันทึกด้วยได้กล้องถอยด้วยพร้อมติดตั้งด้วยพร้อมเดินด้วยอะไรก็ว่ากันไปก็ใครสนใจนะครับก็แวะเข้ามาดูหรือว่าดูผ่านทาง YouTube ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ขออีกนิดนึงสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาสอบถามผมนะไม่ต้องเกรงใจนะอยากจะถามเรื่องอะไรเข้ามาถามได้นะ แต่ว่าขอรบกวนช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยเพราะว่าผมดู หลังบ้านแล้วอ่ะ เพื่อนคนที่เข้ามาดูส่วนมากสัก 80-90% เลยไม่ได้กดติดตามให้นะครับรบกวนช่วยติดตามให้ผมหน่อยนะ ก็ช่วยกันคือผมก็เวลาผมสอนผมก็ดูจาก เดี๋ยวผมจะโพสให้ดูนะคือผมสอนจนเขาทำจนเสร็จอ่ะ รู้สึกจะ 20-30 คนแล้วนะ ไม่ต้องเกรงใจนะผมว่างเดี๋ยวผมก็เข้ามาตอบให้ก็ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนิดนึง ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับมันมีปุ่มกดรับสมัครอยู่นะเนี่ย ปุ่มกดรับสมัครสมาชิกอยู่นะครับเนี่ย ถ้าแค่อยากจะสนับสนุนนะ กดสมัครสมาชิกมาก็ได้35 บาทรายเดือน คืออยากจะช่วยอ่ะอยากจะช่วย สนับสนุนผมไปทำคลิปอย่างอื่นดีๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีครับ